สุปฏิปันโนภะคะวะโต พระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติดีแล้วโอสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติตรงแล้วยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าหมู่ใด ปฏิบัติเพื่อรู้ธรรมเป็นเครื่องออกจากทุกข์แล้ว อาเมจิปฏิปันโน สงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ใด ปฏิบัติสมควรแล้วยาทิทางได้แก่บุคคลเหล่านี้คือ จัตตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสปุครา ผู้แห่งบุรุษสี่คู่นาเปรียบตัวบุรุษได้แปดบุรุษเอสาภะคะวะโตสาวกสังโฆ นั่นแหละสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าอาอุนายโยเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขานำมาบูชา ปาอุนายโยเป็นสงฆ์ควรแก่สักการะที่เขาจัดไว้ต้อนรับ อากินายโยเป็นผู้ควรรับทักขิณาทานอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตโลกัสสติ เป็นเนื้อนาบุญของโลกไม่มีนาบุญอื่นยิ่งกว่า อันนมยังสาขาภิกิติงกโรมเส อัตตัมมโชสุปฏิปติคุณาทิยุโต พระสงฆ์ที่เกิดโดยพระสัทธรรม ประกอบด้วยคุณมีความปฏิบัติดีเป็นต้น ยอดตาพิโทอริยปุคระสังฆเสโท เป็นหมู่แห่งพระอริยบุคคลอันประเสริฐแปดจำพวกศีลาธิธรรมปวระสยกายจิตโต มีกายและจิตอันอาศัยธรรมมีศีลเป็นต้นอันบวร วันนามาสมัญญาคณาสุสุตังข้าพเจ้าไหว้หมู่แห่งพระอริยเจ้าเหล่านั้นอันบริสุทธิ์ด้วยดีสังโฆโยสัพพปานินะสารนังเอมมุตตมังพระสงฆ์หมู่ใดเป็นสารณะอันเกษมสูงสุดของสัตว์ทั้งหลาย ตติยานุสติฐานาวันดามิตังสิเรนะ ข้าพเจ้าว่าพระสงฆ์หมู่นั้นอันเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกองค์ที่สามด้วยเสียงเก้าสังฆาสาสมิทาโส สังโฆเมสามิกิสโร ข้าพเจ้าเป็นทาสของพระสงฆ์ พระสงฆ์เป็นนายมีอิสระเหนือข้าพเจ้า อาคาตาจะวิทาตาใจตัสเม พระสงฆ์เป็นเครื่องกำจัดทุกข์และทรงไว้ซึ่งประโยชน์แก่ข้าพเจ้าสังฆาสา นิยาเทมิสารีรันชีวิตันจิตัง ข้าพเจ้ามอบกายถวายชีวิตนี้แด่พระสงฆ์วันดันโต จาริสามิสังฆโสปฏิปันนตัง ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่จากพระพุทธา ซึ่งความปฏิบัติดีของพระสงฆ์นัตถิเมสารนังอัญญา สังโฆเมสารนังวรัง สารณะอื่นของข้าพเจ้าไม่มีพระสงฆ์เป็นสารณะอันประเสริฐ เอเตนะสัจวัชเชนะวัตเตยังสัตุสาสเน ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา สังฆังเมวันธมาเนนะยาปุญญาปัสสุตังอิทา ข้าพเจ้าผู้ไหวอยู่ซึ่งพระสงฆ์ได้ขวนขวายบุญใดในบัดนี้ สัพเพปิอันตรายามิมาเยสุตัสสะเตสสะอันตรายทั้งปวงอย่าได้มีแก่ข้าพเจ้าด้วยเดชแห่งบุญนั้น กายเนวาจายวเจตสาวา ด้วยกายก็ดีด้วยวาจาก็ดีด้วยใจก็ดี สังเคกุกปาปกตามยายา อำนาจติเตียนอันใดที่ข้าพเจ้ากระทำแล้วในพระสงฆ์ สังโฆปฏิกันหาตุชยันตัง ขอพระสงฆ์จงงดซึ่งโทษซึ่งเจตนา อารันตริสาวริตุวัสสาเอ เพื่อการสังรวมระวังในพระสงฆ์ในการต่อไป